สี่วัน Switch สอง วางจำหน่ายประเทศไทยยังไร้วี่แวว เงียบกริบ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มานับถอยหลังกันต่อเลยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วกับในประเทศกลุ่มแรกและผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องเกมเมอร์นะครับในประเทศไทยของเราเองก็มีอีกหลายสิบหลายร้อยคนที่จะได้เป็นเจ้าของตัว Nintendo Switch สอง ในช่วง Day วัน เหมือนกับประเทศในกลุ่มแรกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอย่างที่ผมเองเคยนำเสนอข้อมูลข่าวๆนะครับว่าการ pre-order ในบ้านเราก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับ แต่สำหรับคนที่กำลังรอคอยนะครับในเรื่องของตัวราคา Official หรือวันวางจำหน่ายในบ้านเรานั้น ก็ต้องบอกนะครับว่ายังคงไร้วี่แววหรือว่ายังเงียบกริบอยู่นะครับ ก็ยังคงเพียงแค่ได้ประเมินประเมินเอาไว้ว่าคงจะไม่เกินในช่วงเดือนกันยายน หรือว่าต้นตุลาคมนะครับอย่างช้านะครับอย่างช้าหรือว่าถ้าเป็นอย่างเร็วเนี่ยก็เรียกว่าจะอยู่ในช่วงกลุ่มไล่เลี่ยกับทางฝั่งประเทศของไต้หวันนะครับที่จะวางจำหน่ายในช่วงเดือนสิงหาคม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับเรียกว่าช้ากว่าประเทศในกลุ่มแรกประมาณเดือนหน่อยๆ ก็ยังพอรับได้นะครับกับการวางจำหน่าย Nintendo Switch สอง ในบ้านเรานะครับแต่ผมเชื่ออีกนะครับว่าอ่าเราตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับหรืออาทาง Synnex ประเทศไทยนะครับก็คงกำลังวุ่นนะครับกับการตั้งเงื่อนไขหรือว่าสิทธิ์ในการที่จะให้เหล่าเกมเมอร์นะครับในกลุ่มแรกที่จะได้ซื้อหรือว่าสั่งจองตัว Nintendo Switch สอง นั้นจะต้องเป็นยังไงนะครับดังที่ผมเองเคยบอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้แล้วว่าหลายๆประเทศก็ใช้เงื่อนไขว่าจะต้องเป็นสมาชิกตัว Nintendo Online นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการใช้เงื่อนไขนะครับกับการบ่งบอกว่าพวกคุณนั้นคือแฟนคลับของทางฝั่งปูนินจริงๆหรือเป็นการสนับสนุนกับตัวสินค้าต่างๆในตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Synnex เองนะครับก็มีตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หลายชิ้นหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Nintendo Switch อยู่เหมือนกันนะครับกับอุปกรณ์ Accessory อาจจะใช้ในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับที่เหล่าเกมเมอร์เคยสนับสนุนในการซื้อสินค้าของทาง Synnex ประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมนะครับที่จะให้สิทธิ์สำหรับเกมเมอร์ในกลุ่มแรกหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการเข้าร่วมกิจกรรมในการเปิด Nintendo Store นะครับที่สยามพารากอนเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสำหรับคนที่ได้ลงทะเบียน register ไว้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ยังคงมโนกันอยู่นะครับว่าจะออกมาในลักษณะยังไงแต่ผมก็เชื่อนะครับว่าก็คงจะมีเงื่อนไขในลักษณะนี้เหมือนกับในหลายๆประเทศเช่นกันนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมเองอยากจะรู้มากที่สุดก็คือในเรื่องของตัวราคานั่นแหละนะครับว่าบ้านเรานั้นจะมีราคาที่ สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราหรือว่าประเทศอื่นๆในย่านเอเชียมากขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ติดตามช่อง aconztv ก็จะเห็นราคาของทางฝั่งประเทศไต้หวันนะครับ ที่พอที่จะเป็นตัวบ่งบอกได้ในระดับหนึ่งว่าส่วนมากนะครับ ราคาบ้านเราเนี่ยจะค่อนข้างจะมีราคาที่ไล่เลี่ยกับทางฝั่งประเทศไต้หวันนะครับ หรือถ้าฝั่งประเทศไต้หวันเนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่าบ้านเราสักประมาณเล็กน้อยนะครับ มันก็พอที่จะประเมินได้ว่าราคาของบ้านเรานั้นก็คงจะอยู่ในระดับประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ไม่เกินจากนี้กับตัวรุ่นปกติที่ไม่ใช่เป็นตัวรุ่นพร้อมกับตัวเกม Mario Kart ภาค World นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ซึ่งทางผมเองก็จะพยายามที่จะเสาะแสวงหาข้อมูลตัวต่างๆนะครับ ในตัว Nintendo Switch สอง บ้านเราเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกับในช่วงเขาดาวนับถอยหลังในทุกๆวันนะครับ สำหรับในวันนี้ก็มาทักทายนะครับ ให้เพื่อนๆได้ รู้สึก อิ่มเอิบนะครับ หรือรู้สึก เป็นการโหมโรงนะครับ กับตัวการที่จะได้เป็นเจ้าของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง สำหรับทางแฟนปูนินกันพอประมาณในระดับนี้นะครับ เรียกว่าวันนี้ยังไม่ได้มีข่าวดีนะครับ ว่าจะมีการประกาศวันวางจำหน่ายหรือว่าตัวราคาในบ้านเรานะครับ เรียกว่ายังร้องเพลงรอเกอร์ไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าเกอร์กันทั้งประเทศไทยแหละนะครับ ไม่ได้มีแค่ผมอย่างเดียวหรือว่าเพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะรู้ราคาในประเทศไทยแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะบอกได้ใช่ไหมล่ะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ